สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ploy Around นะคะ ขณะนี้พลอยอยู่บนเครื่องบินนะคะ First Class ของสายการบินอาหรับเอมิเรตส์ค่ะกำลังบินจากเมืองเจดด้านะคะ ประเทศซาอุดิอาระเบีย ไปที่เมืองดูไบประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ค่ะ First Class นี้นะคะเป็น First Class A380 ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูห้องน้ำนะคะ สามารถอาบน้ำได้ประมาณ 5 นาทีค่ะ เดี๋ยวพามาชมเครื่องกันเลยนะคะ
พื้นที่ในห้องสวีทนี้นะคะค่อนข้างกว้างขวางเลยค่ะ และมีความเป็นส่วนตัวสูงมากค่ะ ที่วางเครื่องดื่มตรงนี้นะคะ เป็นกิมมิคเล็กๆค่ะ ไว้ให้สำหรับผู้โดยสารได้หยิบใช้สะดวกนะคะ แต่จริงๆแล้วเราสามารถขอเครื่องดื่มนะคะ จากพนักงานบนเครื่องบินนะคะ ได้หลากหลายเลยค่ะ ของที่มากับ Amenity Kit นะคะ เยอะมากๆเลยค่ะ สิ่งแรกนะคะที่ได้ก็คือชุดนอนค่ะ ชุดนอนของ First Class นะคะ จะเป็นคนละแบบกับชุดนอนของ Business Class ค่ะ แล้วก็ได้มี slipper ด้วยนะคะ เป็นรองเท้าที่ใส่ในบ้านค่ะ แล้วก็ได้กระเป๋า Amenity Kit ตรงนี้นะคะ ของด้านในนะคะเป็นของ Bulgari เกือบทั้งหมดเลยค่ะ แล้ว Emirates ก็ให้กระเป๋าสะพายนี้มาด้วยเลยนะคะ หูฟังนะคะเป็นของ Bowers and Wilkins ค่ะ เป็นแบบ noise cancellation ค่ะ Emirates นะคะ ให้สมุดโน้ตและปากกานี้ค่ะ เราสามารถนำกลับบ้านได้นะคะ มีที่ปิดตาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ขนมหลากหลายเลยค่ะ ของทั้งหมดตรงนี้นะคะ ยกเว้นหูฟัง เราสามารถนำกลับบ้านได้ค่ะ ตรงนี้นะคะวางอยู่ตรงช่องไฟค่ะ มีโทนเนอร์นะคะ มี eye cream แล้วก็มีที่ฉีดหมอนนะคะ เราสามารถนำกลับบ้านได้ด้วยเช่นกันค่ะ มาดูตะกร้าขนมกันดีกว่านะคะว่า Emirates ให้อะไรบ้างค่ะ เราสามารถนำทั้งหมดตรงนี้นะคะกลับบ้านได้ค่ะ ใส่กระเป๋านะคะที่ Emirates ให้มาค่ะ แล้วก็เอาลงเครื่องไปได้เลยนะคะ ได้ของฝากกลับบ้านหลายอย่างเลยนะคะ ถูกใจมากๆค่ะ First Class ไม่มีที่เก็บสัมภาระเหนือศีรษะนะคะ เราสามารถเก็บสัมภาระของเราทั้งหมดไว้ที่ที่นั่งได้เลยค่ะ ตรงนี้ก็เป็นที่เก็บของเล็กๆน้อยๆได้นะคะ ระวังอย่าลืมของไว้ในนี้ค่ะ เราสามารถชาร์จแบตนะคะด้วย USB ตรงนี้หรือว่าจะใช้ HDMI เชื่อมโทรศัพท์เรานะคะไปที่หน้าจอได้เลยค่ะ ตรงนี้ก็เป็นที่ชาร์จแบบ Universal ค่ะ มาดูเมนูอาหารและเครื่องดื่มกันเลยนะคะ เพราะว่าเที่ยวบินนี้นะคะออกจากประเทศซาอุดิอาระเบียค่ะ flight นะคะจะไม่สามารถเสิร์ฟเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้นะคะทำให้เมนูเครื่องดื่มตรงนี้นะคะเป็นแบบ soft drink อย่างเดียวค่ะ จะไม่มีแอลกอฮอล์เลยนะคะ ใครที่อยากดูรายละเอียดแบบละเอียดนะคะ สามารถหยุดวิดีโอดูได้ค่ะ พนักงานนะคะก็เริ่มเสิร์ฟอาหารแล้วนะคะ อันดับแรกนะคะนำเครื่องดื่มมาเสิร์ฟก่อนค่ะ แล้วก็มีถั่วรวมมิตรให้นะคะ แล้วพลอยก็ได้สั่งไข่ปลาคาเวียร์ไปด้วยค่ะ อาหารจานหลักนะคะพลอยได้สั่งข้าวสไตล์อาหรับไปค่ะ กลิ่นเครื่องเทศค่อนข้างแรงเลยนะคะ พลอยสั่งชีสนะคะ ปิดท้ายแทนของหวานค่ะ พนักงานได้นำช็อกโกแลตมาเสิร์ฟให้ด้วยนะคะ มาดูห้องน้ำนะคะ แล้วก็ห้องอาบน้ำกันค่ะ ค่อนข้างกว้างขวางเลยนะคะ ใหญ่มากๆค่ะ มี amenity kit นะคะสำหรับการอาบน้ำให้ด้วยค่ะ Emirates นะคะจะให้เวลาน้ำประมาณ 5 นาทีค่ะ และเราสามารถใช้ห้องน้ำนี้ได้นะคะ ประมาณ 30 นาทีค่ะ พลอยไม่ได้อาบน้ำบนเครื่องนะคะ เพราะคิดว่าเวลาสั้นไปค่ะ ก็เลยมาถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ แต่ว่าไว้ค่อยไปอาบน้ำกันที่ lounge ดีกว่าค่ะ ผู้โดยสารนะคะชั้น First Class ก็ใช้ห้องน้ำนี้ค่ะ ในการเข้าห้องน้ำนะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้อาบน้ำก็ตามค่ะ พลอยลืมถ่ายวิดีโอ lounge บนเครื่องมาให้ดูนะคะ ดูภาพกันไปก่อนค่ะ ถึงเวลาพักผ่อนกันแล้วนะคะ ที่นั่ง First Class นะคะ สามารถปิดประตูได้ค่ะ ค่อนข้างมีความเป็นส่วนตัวเลยนะคะ พลอยถึงดูไบแล้วค่ะ สำหรับผู้โดยสารชั้น First Class และ Business Class นะคะ สามารถใช้บริการโชเฟอร์นะคะ รับส่งสนามบินและโรงแรมได้ค่ะ พลอยจะค้างที่ดูไบ 2 คืนนะคะ แล้วเดี๋ยวพลอยจะพาไปเที่ยวที่ไหน มาติดตามชมกันได้นะคะ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย